Good morning วันนี้จะพามาดูมะนาวแต่เช้าเลย เห็นไหมมะนาวดกมากเดี๋ยวเรากำลังใกล้กันดูโอ้ยมะนาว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 สู่มะนาวดกดกเบิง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 ดกแห้งดกแห้งเห็นบ่จ้ะเห็นบ่ดกแห้งบักนาวปลูกมะนาวก็ได้กินมะนาวโอ้ยมุมนี้ดกขนาดนี่ค่ะเบิ่งเบิ่งลูกเล็กลูกน้อยทำกับข้าวน้ำพริกน้ำจิ้มไม่ต้องไปซื้อมะนาวเลยพ่ะนะออกดดสดๆจากต้น อันนี้มันโดนฝนนะคะมันก็เลยใบด่างๆเนาะฝนตกไม่แรงมากนะคะชมวิวชมวิวหมักยมไหนดูหมักยมหมักยมหมักยมหมักหมักยมตอนนี้ไม่มีนี่หมักน้อยโหน่ง <laughs> หมักน้อยโหน่งมันบ่แซ่บส่ำบักเขียบเนาะมันสิเป็นอีกแนวหนึ่งนะให้หมอดกดกเนี่ยแต่ว่าคนบ่ค่อยนิยมกินค่ะ มันบ่แซ่บส่ำบักน้อยโหน่งพูนโอ้ฝนตกอันใบไม้ดอกไม้มันเหี่ยเนาะบ้านน้อยหลังนี้สุขสีจริงปลูกไว้สมใจทุกสิ่ง โอ้ลมเย็นอากาศเย็นๆแบบออกกำลังกายย่างไปย่างมาก็เบิดแฮงเลย เอฟ ซี เดี๋ยวว่ามื้อนี้สิพาไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำเด้อสิพาไปเที่ยว อ่า อ่างเก็บน้ำอ่าเขื่อนป่าสักแล้วก็ โอ้ หลายโพด แต่ว่ามันแดดก็ขี้คร้านไปลางเทื่อมันแดดเนาะเพราะมันแดดก็ขี้คร้าน เอฟ ซี เอ้ยขยันอยู่คันมันเช้าๆโอ้อันนี้ต้นนี้งามๆเนี่ยเบิ่งต้นนี้เห็นบ่ต้นหยังสูงฮู้บ่มีดอกนำเนี่ยงามบ่งามบ่ปลูกได้งามแฮงเด้นี่ งามบ่ต้นใหญ่โอ้ยงามแฮงปลูกหยังก็งามบ้านเนี่ยแดดร้อนแต่เช้าเลยแปดโมงแดดร้อนว่าบ่ได้ขึ้นทางเทิงเลยค่ะ เอฟ ซี เด้อฮ้อนเข้าฮ่มก่อนโอ้ยเข้าฮ่มก่อนเข้าฮ่มก่อนอยู่ฮ่มบักนาวนี่ล่ะมันฮ่มๆแหน่เย็นแหน่ซั้นบ่ไหวค่ะฮ้อนหลายโอ้ยข้อยสะออนบักนาวน่ะเรื่องของเรื่องข้อยสะออนบักนาวมันดกบ้านก็บักใหญ่เนื้อที่ก็หลายเป็นปูนเบิดล่ะค่ะรถข้อยจอดทางหน้าพู้นรถจอดได้เป็นสิบคันพู้นล่ะค่ะแต่ว่าทางหน้ามันออกง่ายออกทะลุตึกแถวเลยนะคะเนี่ย โอ้ยฮ้อนแฮง อันนี้บ่ทันบ่ทันแก่เด้อยังกินบ่ได้มันเบียดเบียดกันเบิ่ง สามหน่วยสี่หน่วยเบียดกันเอาแย่งกันออกเบิ่งออกดอกอีกแล้วนี่เห็นบ่ โอ้มันดกแฮง เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว มันดกแฮงเห็นบ่เนี่ย ป๊าดเบิ่งเอาเด้อเล็บๆหลายแฮงแล้วสิซุมเขาปลูกขายแฮ่งดกเนาะว่าบ่ แฮ่งดก อันนี้แบบว่าปลูกธรรมดาเด้ บ่ได้อั่นไปอิหยังมันหลายนะปลูกไว้กินไว้นั่นซื่อๆดินเหลือส่ำนี่ล่ะ เพิ่นบ่ได้เหลือดินหลายเพิ่นลาดเบิดเพราะว่าขี้คร้านถางหญ้าเนาะถางบ่ไหวแม่นบ่ ก็ต้องเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี เนาะ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง ที่ฉันปองมาอยู่